อัปเดตนะครับเรื่องราวของมิไคลอ มูริกนะครับ วันนี้นะครับมิไคลอ มูริกนะครับกำลังปรับตัวกับสโมสรเชลซี เขาเริ่มทำผลงานได้ดีมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ สโมสรบาเยิร์น มิวนิกนะครับต้องการที่จะยืมตัวนะครับมิไคลอ มูริกนะครับ ปีกตัวเก่งรวมถึงเล่นตำแหน่งศูนย์หน้าก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเชลซีได้ปฏิเสธดีลการยืมตัวมิไคลอ มูริกไปในช่วงของตลาดเดือนมกราคมไปรอบนึงแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับเขาคือ key man ของเชลซี นะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่านะครับบาเยิร์น มิวนิกเนี่ยและทีมอื่นๆนะครับจะกลับมาอีกครั้งสำหรับการยืมตัวมิไคลอ มูริกนะครับซึ่งคาดว่าเชลซีจะปฏิเสธนะครับ ฟังสรุปข่าวการย้ายทีมฉบับเต็มลิงก์ล่างนะครับ